ฝันแล้วเด้อมื้อคืนนี่ฝันว่าจังซี่ครับ ฝันแล้วเด้อมื้อคืนนี่ฝันว่าจังซี่ครับ
ครับ
ฝันแล้วเด้อมื้อคืนนี่ฝันว่าจังซี่ครับเวลาถ้าฝันช่วงเช้านี่ส่วนมากจะเป็นฝันที่ เป็นจริงนะครับ
เนี่ย
ก็ในฝันเนี่ย ฝันเนี่ย อ่าไล่อาจจะกลายเป็นดีอาจจะบ่ดีเท่าใดฝันเนี่ยฝันว่าตะของเนี่ยติดคุกกับไทเกอร์ ติดคุกตอนแรกนึกว่าติดเหรียญติดอีหลีพี่น้อง
อืม
อ่าฝันว่าอาจารย์ติดคุกมีกำไล อี เอ็ม น้ำอยู่ขาเนี่ย แล้วก็ในฝันน่ะ อ่าผู้คุ้มเนี่ยเป็นเป็น เอฟ ซี ก็เลยได้สิทธิพิเศษก็มูนะครับแล้วก็เพื่อนเก่าน้ำซ่าเนี่ยมาลิ้นให้กินในฝันนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เท่าไหร่ครับ
จานนักซี่
ตัวพันกว่าบาทหรือสามพันจำไม่ได้
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับไม่เป็นของกล่องครับสวัสดีครับ
มามาตาเช้าจนค่ำผ้าหลงป่า
อ๋อขอบป้าที่แม่
แม่น
ปลาไหวปลามันอยู่บนละ
ครับ
พูดพูดพูดหลงทุกคน
ที่เที่ยวอ้อย
ครับ
น่ะป้าที่โทรมาตั้งบักไกล
ครับเดี๋ยวเขาไหวปูกันด้วย
หลงทาง
หา
แม่เนาะ
จ้าใครอยู่มาหัว
หลงทาง หลงทางเสียเวลา
จ้า
ลงเธอล่ะ
หลงที่อ้าว กำลัง
อันนี้
มาท่านอยู่เนาะ
มาทันครับมาทัน
จ้า
นี่ซื้อมาอีกอยู่ไอ้รุ่นนี้มา
ถ่ายรูปก่อนไหมครับด้วยยังไง
ก็ก็ก็ดี
เราเลือกรออาจารย์สักครู่ก่อนหรือไงอาจารย์อยู่
แต่งต้องแต่งก่อน ถ่ายรูปเลยก็ได้
นะ
โอ้นี่มันแน่น
รอก่อนก็ได้ครับ
เพราะอันนี้บ่บ่แข็งแรงเลยนี่ อ่ะก็
ย้ำความฝันชัดๆวินาทีปล่อยความฝันครั้ง
ไม่บไม่ติดอยู่อ่ะนะครับก็เมื่อคืนเนี่ยหลายคนถามอาจารย์มาว่าเฮ้ยอาจารย์ฝันไป
แรก
อาจารย์ฝันไปงวดนี่เมื่อคืนเนี่ยก็ฝันแล้วเด้อพี่น้อง ฝันแล้วเด้อเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังสี่ครับ ฝันแล้วเด้อเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังสี่ครับ
ครับ
ฝันแล้วเด้อเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังสี่ครับนะครับก็ ฝันประมาณตีห้าหกโมงเป็นช่วงเช้า
เช้าด้วย
เขาว่าเวลาถ้าฝันช่วงเช้านี่ส่วนมากจะเป็นฝันที่ เป็นจริงนะครับ
เนี่ย
ก็ในฝันเนี่ย ฝันเนี่ย อ่าไล่อาจจะกลายเป็นดีอาจจะบ่ดีเท่าใดฝันเนี่ยฝันว่าตะของเนี่ยติดคุกกับไทเกอร์ ติดคุกตอนแรกนึกว่าติดเหรียญติดอีหลีพี่น้อง
อืม
อ่าฝันว่าอาจารย์ติดคุกมีกำไล อี เอ็ม น้ำอยู่ขาเนี่ย แล้วก็ในฝันน่ะ อ่าผู้คุ้มเนี่ยเป็นเป็น เอฟ ซี ก็เลยได้สิทธิพิเศษก็มูนะครับแล้วก็เพื่อนเก่าน้ำซ่าเนี่ยมาลิ้นให้กินในฝันนะแล้วอยู่ซื่อๆก็มีคนมาเยี่ยม มาเยี่ยมแหละว่าหมอเอมาคนที่มาเยี่ยมในอันคุ้มพนักงานบอกว่าหมอเอมากอะเป็นมูผมนะครับเป็นประมาณนี้แหละก็เลยตื่นซึ่งฝันยังเสียเนี่ยเขาจะแปลว่าอย่างล่ะไล่กลายเป็นดีฝันว่าติดคุกเด้อพี่น้องอ่าก็เลยให้งากๆอยู่ล่ะติดคุกไล่อาจจะกลายเป็นคุกนี่คืออย่างคุกอาจจะเป็นขังบ่ขังแปดบ่คุกอ่าคุกก็อาจจะขังแปดเด้อเขาเอิ้นนี่แหละเขาเอิ้นขังแปดก็สิ
อืม
แปดแปดสี่
มาตรงกับเลขเขาพอดีก็จะมาตรงกับเลขเราพอดีคือขังแปดเอาพูดภาษากลางเลยก่อนคุกก็อาจจะขังแปด ก็เลยก็จะมาตรงเป็นแปดเนาะ และ A เนี่ย A เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษตัวแรก
อืม
คือตัวที่หนึ่งฉะนั้นผมคิดว่าแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะหรือว่าพี่น้องมีไผที่ตี
ค่ะ
เข้าใจตีตีแม่น
อ่ะแปลฝันได้แต่ว่าพอเปิดดูใน Google นี่แม่แกเปิดดูแปดเจ็ดตัวแรกเลย
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดหรือแปดหนึ่งก็ตัวเดียวกันเนาะอาจารย์เนาะ
อืม ใช่ตัวเดียวกันครับนะก็เลยคิดว่าครับ เลขอ่ะ มีแปดครับ เพราะว่าฝันมาติดคุกครับ ผู้ใดมีเจตังขึ้นว่าหยังเอาเจตังฝันแม่นๆเนี่ยเอา
เอาเจ๊ เจ๊แม่นเจ๊แม่น
เอ่อคำว่าคู่ก็คิดออกแต่แดนแปดครั้งแปดเบิ้งตะหนังเรื่องไอ้นั่นแหละพี่น้องครั้งแปดเนาะพี่น้อง
ตีแม่น อ่าขังแปดแม่นแม่นผมก็เคยเบิ้งขังแปดพี่น้อง
โอ้พี่น้องได้เบิ้งบ่ครั้งแปดจังได้
อ่า กับมีแปดเอา
แม่
เอา
วันนี้
อาจารย์
แปดมา
อาจารย์ถือขัง
แปดมา
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
แค่แนวทางนะครับ แค่แนวทางย้ำโปรดใช้วิจารณญาณเราไม่รู้ว่าออกตัว
แปดมาห้าแสนเปอร์เซ็นต์
แปดมาแน่นอน
ไหนแต่นี้เราเดาเราทายกันว่าแปดแน่นอน
ค่ะ
แปดแน่นอน
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
เขาขังไว้แล้วแปดเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าเราทายว่าสำหรับผมคนเดียว ผมทายคนเดียวคิดคนเดียวว่ามาแน่นอนสำหรับผม
ฝันว่าติด
อืม
ฝันว่าติดจริง
ติดจริงครับฝันว่าติด
ติดจริงๆด้วย
แต่ว่า
ติดจริง
ถ้าใครฝันร้ายส่วนมากจะเป็นดีหมดครับ
ติดด้วยกันสองคน
นะครับมีไทเกอร์ด้วย
ผู้ชาย ผู้ชายสองคนอ่า
ผู้ชายสองคน
อ๋อ
ผมกับ
ผู้ชาย
ติดสองคน
ไทเกอร์ติด
สองคน
ติดสองคน
สองคน
สองคนก็แปดสองแล้วแปดสองสี่สี่สองแปด
อาจจะเป็นแปดหนึ่งกับแปดแปด แล้วก็แปดสอง
เอา
ยัง
ว่ากันไป
แล้วก็เพื่อนชื่อเอ
ห้อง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 
เพื่อนชื่อเอ
เพื่อนชื่อเอมาเยี่ยม
ขังอ่ะ
มาเยี่ยม
แปด
แต่ว่าผู้คุ้มเนี่ยลิ้นน้ำซ่าให้
มีน้ำชาให้
ค่ะ
อืมแต่เอนี่ มันเป็นตัวแรกของพยัญชนะภาษาอังกฤษใช่ไหมล่ะ
หนึ่ง
ครับ
ก็น่าจะหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งกับเจ็ดเนี่ยตัวเดียวกัน
คนที่มาเยี่ยมเป็นผู้ชายไหม
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายก็หนึ่งอ่า
ผู้ชายผู้ชาย
เป็นผู้ชายเพื่อนผมแต่ก่อน
ไม่มีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีเอ้าลองตีดู
นะครับก็มีพนักงานพวกอะไรที่เรียกผมอยู่
ครับ
ว่ามีอยู่ยืนอยู่แถวนั้นอยู่ผู้หญิง
ไม่ว่าจะเป็นผู้คุมผู้ชายริน
ค่ะ
ครับ
น้ำชา
แต่ว่าขานี่มีมีมีกำไร
คนมาเยี่ยมก็ผู้ชาย อืมอืม
กำไรอี เอ็ม หรือว่าเราจะมีกำไรหรอ
ความ อาจารย์ความหมายเขาอาจ
เนอะ นะ
กำไรไง
จะล็อกจะขังไว้แล้วนะคะ
เออ
เออหรือว่าเขาล็อก
ล็อกด้วย
เขาล็อกเขาขัง
ไว้แล้วอุ้ย
ใช่
ไว้แล้วอ่ะ
ขังล็อกตัวนี่แม่ล็อกล็อก
น่ะ
ขังล็อกไว้แล้วเลข
ล็อก
ล็อก
แปดนะ
ล็อกเลย
ไว้แล้ว
ล็อก
อาจารย์
ขังแปดหนึ่งล็อกไว้แล้วกับ
แปดเหรอ
เอาแปด
แปดเจ็ดเอา
ค่ะ
หนึ่งล็อกเอาไว้แล้ว
เพราะว่าเขาล็อกกำไรไว้ไง
แมน
ใช่ใช่
แมน
ผมก็อยู่ในห้องขังแล้วล็อกแล้วงวดนี้ล็อกแล้วครับพี่น้องล็อก
อืม
ปูปูล็อกใช่ไหมหรือว่าเขาล็อกไว้
ปูล็อก
งวดนี้ทั้งขังทั้งล็อกเลข
บอปูล็อกไว้ปูล็อกไว้
ปูล็อกไว้เออ
แปดเนาะอาจารย์เนาะ
บ่แม่น
ปูล็อกไว้
เขาล็อกหนีเขาเด้
ไม่ได้ล็อกล็อก
เออ
เขาล็อกให้เขาแล้ว
หนีนะ
เราล็อกแล้ว
อ่า ก็คิดว่าขังแปดกับแปดนะมา
อืม
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
นะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูเนาะ
อ่า แปดหนึ่งแปดเจ็ดอ่าแปดหนึ่งสองบอกว่าผู้ใต้สองคน
ก็ก็ไอ้
ผู้ชาย
หรือว่าแปดหนึ่งหนึ่งบอก
ประมาณประมาณว่า
ไอ้ว่า
มาเช่นมาบวกกับทูบคนที่จุดแม่นก็คือพี่กบ
ตีตีนี่
ผมว่าจะแปดสองตัว
ค่ะ
พี่กบแกจุดได้คือ
เยอะมากงานเนี่ย แปดแปด
ผมพูดตามความจริงพี่กบจุดธูปเข้าทุกงวดแล้วก็ขนลุกทุกงวดแล้วงวดเมื่อกี้มา
แปดหนึ่งแปด
นี่จะตีให้ฟัง
มาจุดได้
แปดสองแปด
คิดได้แล้ว
หนึ่งแปดแปดใช่ไหม
แม่มันมีแปดสองโตเนาะ
อืม
ธูปพี่กบหนึ่งแปดแปดไหม
ครับ
เป็นไปได้ไง
ใช่ใช่
เลขที่มา
หนึ่งแปดแปด
อาจารย์
ตรงกันเป็นไปได้ไงแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดแล้วพี่กบเนี่ยผมเคยบอกกี่รอบแล้วว่าต้องแปลแกจะไม่ให้ตรงเหมือนงวดที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดแกจุดได้เจ็ดห้าหนึ่ง
ครับ เจ็ดห้าหนึ่ง
ค่ะ
ผมแปลให้เจ็ดห้าเจ็ดเห็นไหมหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยก็ถึงสามตัวแล้วก็งวดที่ออกอะไรนะห้าสี่สี่เนี่ยแกจุดได้อะไรนะ
อืม
เมื่อล่าสุดเนี้ยห้าหนึ่งเก้าเนี่ยห้าหนึ่งหกอย่างเนาะเป็นเป็นตีกลับหัวเป็นห้าหนึ่งเก้า
อ่ะ โอ้งวดนั้นก็ห้าหนึ่งเก้าที่แก
อืม
แล้วก็ออกหกหนึ่งแล้วก็มางวด
ครับ
งวดเมื่อกี้ก่อนหน้านี้แกจุดได้หนึ่งเก้าสี่ผมบอกว่า เก้ากับหัวก็เลยเป็นสิบหกไงนะครับแล้วก็งวดนี้แก
ครับ
อืม
จุดได้หนึ่งแปดแปดแกไม่จุดตรงเราแปลหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดอืมของ
ค่ะ
ครับ
พี่กบนะ อ่าหรือว่าอะไรแหละประมาณนี้หนึ่งแปดแปดเจ็ดแปดแปดนะประมาณนี้นะครับแล้วมาฝันว่าติดคู่ความครั้งแปดพร้อมฝันเห็นบอกเอพร้อมกันน่าจะแปดหนึ่งเอา
แปดหนึ่ง
แล้วก็ล็อกไว้แล้วปู่สั่งล็อกไว้แล้วนะครับก็มีดราม่าว่าทำไมอาจารย์
ปู่สั่งล็อกนะคะ
หลายเลขแต่มันไม่ได้หลายเลยครับอันนี้มันก็ตีไปเลขเดิมนะครับเมื่อคืนอ่ามีคลิปที่เขาเอาไปลง TikTok ที่ว่าทะเบียนรถนะครับมันไม่ได้หลายเลขพี่น้องมีคนถามว่าอาจารย์ มีเลขอื่นบ่แปดมันซื้อบ่ได้อาจารย์ก็เลยว่าเอ้าก็ซื้อบ่ได้ก็ซื้อทะเบียนรถอาจารย์อาจารย์ออกมาไหมเจ็ดสามศูนย์หนึ่งนะครับอาจารย์มาบอกว่าร้อยบันร้อยเลขนะครับโมแมนนะครับคนถามว่าแปดซื้อบ่ได้นะครับกันเลขเดียวผมมักที่สุดก็คือแปดนี่แหละครับพี่น้องแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์มีอยู่สี่เลขครับสี่
อืม
ค่ะ
คู่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดห้าแสนเปอร์เซ็นต์เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ
อาจารย์อายุได้จักปีแล้วจ้า
อ่าผมบอกครับ
แม่นจ้ะ
อายุสามสิบกับปีนี้
โอ้โหเท่ากับหลานเลย
<laughs> อายุสามสิบนะครับปีนี้นะครับ
สามสิบ สามสิบเป๊ะเลย
แล้วก็ผมคิดว่าอย่างเงี้ย
พอดีอ่ะพี่ก็เพิ่ง
ปู
ทะเบียนรถ
พี่เพิ่งเลยมาปีเดียวอยู่เลย
ปูประเดิมด้วยเก้าแล้วใช่ไหมเก้าเจ็ดเลขปู่แล้ว
สามสิบลูกสามคนใช่ไหม
ลูกสามคนครับ
ฮะ
โอ้โหหลานเพิ่งแต่งงานหลานสาวสามสิบ
ก็พี่อ๋อแปดนี่ก็อยู่ในเลขของปู่
ครับ
ปู่ประเดิมด้วยเก้าเจ็ดคือเลขประจำตัวปู่แล้วที่ผมพูดใช่ไหม
เก้าเจ็ด
ผมรู้แล้วทำไมคนถึงถูกสามตัวทุกคน
อืมค่ะอาจารย์
คลิปนั้นผมยืนพูดกับไทเกอร์อยู่ตรงนี้วันแรกเลยผมเดินมาบอกว่า
ครับ
ปีนี้คือปีมงคลคนดู หกจุดเจ็ด ล้านใน TikTok
อ
อื
ม
ปีนี้คือปีมงคล
ืม
เลขประจำตัวปู่ก็คือเก้า
ค่ะ
บริวารก็คือเจ็ดบริวารอีกก็คือเจ็ดผมก็เลยพูดในไลฟ์นะว่าเก้าเจ็ดเจ็ดคนก็เลยถือสามตัวซ้ำพอเขาถือหลายคลิปหกล้านเจ็ดเตรียมเปิด
อืม
TikTok ตอนนี้เห็นเลย
เก้าเจ็ดเจ็ด
อ่า
เก้าเจ็ดเจ็ด
แล้วปีนี้แปดนี่คือตัวรองของปู่แปดนี่คืองูขดไหมเข้าใจปะ
ครับ
อ่า
อืม
อ๋อ
แมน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 
ปูขดไง
งูขด
นะเดี๋ยวเนื้อมือแรกฝันเห็นงูขดอีกเนี่ยได้อีกเลย
ได้เป็นเรื่องเลยเนาะ
แต่ขังแปดนี่ก็ล็อกไปแล้วเห็นคุกอ่ะล็อกไปเห็นแล้ว
ครับ ล็อกมาให้แล้วเด้อครับ
เหยียบไปแล้วล็อกไปแล้วที่ไปใช้จังสิล่ะพี่น้อง
พิจารณาดูเดี๋ยวนี้อาจารย์ฝันแม่นนะคะฝันแม่น
ฝันแม่นครับ
ฝันแม่นจริงๆฝันแม่น
ทุกงวดเลย
ผมฝันแม่นจริงๆ
แม่นทุกงวดเลย
ยอมรับเลย
เราก็เลยรอรอรออาจารย์นี่แหละรอฟังความฝันย้ำ
ฝันนี่แม่นจริง อ่าแล้วเวลาเราฝันเราจะไม่ตีไปเลขอื่นนะเราจะตีเข้าเลขเราหมด
ครับเพราะว่ามันมันตรงด้วยแหละ
ค่ะ
มันตรงด้วยนะครับอ่าใครเห็นต่างก็ลองพิมพ์ดูอ่าลองพิมพ์ในไลฟ์ลองพิมพ์
ใช่ ไม่ใช่อืม ครับ
ตีเขาตีก็เข้าด้วยนะครับ
อะไรดู
ตี
ออก
อันนี้อาจารย์
เข้าด้วย
เนี่ยมี
ตีแล้ว
เออ
คนเปิดในอ่าใน Google ดู
ถ้าท่านผู้ชมเห็นต่างก็ลองตีมานะคะ
มันมีเลขเจ็ดแปดแล้วก็เก้าห้ากับห้าสี่เก้านี่เขาที่เขาเปิดดูนะแต่อาจารย์
ครับ
ค่ะ
มีบักเอก็คือตัวแรกก็คือเนี่ยเจ็ดแปดนะเด่นครับนะอ่า
อืม
อ่าตัว เอ เนาะ
อ่าเอกอะ
แปดสี่
แปดสี่ก็ได้
แปดสี่แปดหนึ่ง
ตัวเอ ก็คล้ายๆเลขสี่คือกัน
ก็ย้ำย้ำอีกทีว่ายังไงงวดนี้ก็ต้องมีแปดไม่ว่าจะเป็น
ภาษาอังกฤษตัวไหนมีตัว เอ ร่วมด้วยไหมครับ
จะเป็นแปดอะไรรอดูอีก ที
four five six seven eight
แปดทั้งขังทั้งล็อกไว้แล้ว
eight A ผมคือ A ตัว A ผมก็เลยอยากรู้ว่าภาษาอังกฤษตัวไหนมีตัว A ร่วมด้วย one two three four five six seven eight eight มันตัวยังขึ้นหนาวะมัน E บ่ นะครับ ใช่ เอ เนี่ยมันแปลว่าออ่าง <laughs> สระเอโอ้ยออ่างมันตัวโอนะครับ
เอ เอก็ตีหนึ่งก็ถูกแล้ว สองนี่ติดสองก็ไม่เป็นสอง
เอา ก็ตกลงว่าคือย้ำชัดๆอีกความฝันของอาจารย์นอตตี้มีแปดแน่นอน
มีแปดครับล็อกไปแล้วที่คุกอ่ะล็อกกำไรอยู่มันล็อกไปแล้วว่า
ล็อกไว้เลย
ยกไว้แล้ว
แปดมาห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ทั้งขังทั้งล็อกอาจารย์
คิดว่าแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์อยู่ในนี้แหละ
นะครับผม
นะ
ฟันธง
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด แปดหนึ่ง
เย้
เฮ้
เอาละ
ล็อกไว้แล้วครับพี่น้องล็อกไว้แล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ล็อกไว้แล้วนะคะ
ล็อกไว้แล้ว
เอาขอบคุณอาจารย์ครับอืมขอบคุณ
นะขอบคุณทุกคนครับแปดแปดหนึ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
ใช่ไหม
อาจารย์ก็ได้
ตัวไหนพี่
นี่หนึ่งแปด
พูดไปแล้วเนาะ
อาจะเอาตัวเลขที่พี่ตี
แปดเอออาจารย์ไปเปลี่ยนมาไหม
ก็ความฝันนะเนาะ
ที่ความฝันอาจารย์เมื่อกี้นี้ค่ะ
เออ
อ๋อก็
บอก เอฟซีหน่อย
เปลี่ยนนะหนึ่งหนึ่งแปด
อาจารย์ฝันว่าโดนจับนะครับตัวเอก็เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับก็เป็นหนึ่ง
กำไร ส่วนนี้ตองเจ็ด
ค่ะ
โดนจับสองคนกับน้องไทเกอร์อาจารย์กับน้องไทเกอร์นะก็
ฮะ
ค่ะ
เป็นผู้ชายสองคนก็
ค่ะ
อะไรนะครับ
จะเป็นหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อ่าขังนี่ก็คือขังแปด
ออปโป อยู่อยู่นั่นเหรอ
ครั้งแปด
ก็จะเป็นอันดับแรกก็จะเป็นหนึ่ง
เข้าท่าอยู่
สองแปด
มันหลายเครื่องเลย
หนึ่งสองแปด
แล้วก็จะเป็นอ่าหนึ่งถ้าสองแปดนี่ก็จะมีแปดสองตัวใช่ไหม
เล่นดีกว่าเพื่อนเหรอมันเป็น iPad แล้ว
ค่ะ
อ่าสองตัวนี้ก็คือแปดแปดนี่เราก็เอาหนึ่งมาใส่ตรงกลางซะหรือว่าจะใส่หน้าหรือใส่หลังอ่าสองคนนี้ก็เป็นแปดสองสองแปดแล้วก็
ค่ะ
รวยๆครับแม่
แปดสองแปดนี้นะครับ
อ่าโอเค สรุปจะมีสองหางเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
แปดหนึ่งแปด
เฮงๆรวยๆนะแม่
ครับ
แปดสองแปด
ครับมันก็คือแบบสองหางสามหาง
เนาะ ถ้าตัดออกมามันก็จะเป็นแปดหนึ่งแปดสองแล้วก็แปดแปด
ครับ
ใช่ไหมคะ
ไหนล่ะน้องมาร์ทอยู่ไหน
ครับครับประมาณนะครับแปดหนึ่งแปดสองแล้วก็แปด
อ่าโอเค ขอบคุณพี่ทักมากค่ะ
ครับครับครับผมมากครับ